สวัสดีครับ แฟนฮานอยทุกท่านนะครับพบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับ การหาแนวทางฮานอยนะก็เช้านี้วันที่ 11 นะครับ 11 เดือน 11 นะครับ ปี 2020 นะฮะ ดูผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะฮะนี่ครับเลขที่ออกนะครับ 847 47 นะครับออกตัวเดียวกันเลยนะฮะ 47 47 74 47 นะครับ อ่ะมาดูนะ นี่ครับมาเต็มเลยครับ วันนี้มาเต็มเลยฮะเนี่ย487นะ874นะครับ3ตัว มาครบหมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับมันมีอยู่แค่นี้เลข3ตัวนี้นะฮะ นะ ไม่น่าพลาดนะเลขตัวนี้เพราะว่าเนี่ยเดินมาแต่เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วก็ทั้งเดือนนะครับ ทั้งเดือน ตามมาถึงเดือนนี้อีกนะครับ ติดตามได้ครับตัวนี้ ไม่ผิดหวังนะฮะ <coughs> นะดูสูตรเก่านะสูตรเก่าเข้าฝั่ง ซ้ายนะครับ ก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะวันนี้จะเข้าต่อหรือเปล่าไม่รู้จะลองดูนะครับ เข้ามา2มันจะหยุดไปอันนี้เข้า2เราจะไปต่อหรือจะหยุดนะครับ ส่วนวิ่งบนเขาที่เลข7หมายล่างรุ่นล่างไม่เข้านะฮะ นะครับ ดูฝั่งวิ่งรูดนะอันนี้ไม่เข้าเลยเพิ่งหลุดนะฮะ บนล่างเลข4ครับ วิ่งล่างก็เลข4นะครับ ประหยัดเลข8นะฮะ เข้าแค่ตัวเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ครับ847นะครับ847สำหรับน้อยปกตินะครับ โอเคไปดูผลเข้าหลุดกันนะฮะ ผลเข้าหลุดนะครับ มีอากาศดีฝนตกตอนเช้าเย็นนะครับ หนาวแล้วก็มาฝนอีกมันก็เลยเย็นลงไปอีกอุณหภูมิก็เลยลดต่ำลงไปอีกนะครับ อาทิตย์เริ่มที่น้อยพิเศษกันนะ63927นะฮะ63927นะครับ39ไม่มี27นี่874นะครับเนี่ย478ก็47 74 47ตรงนี้นะครับ47นะฮะ89029นะครับนอย VIP อันนี้เลข6เลข9นะฮะ29 890 29นะครับมีแต่60เด่นวิ่งที่0นะครับ 0ตรงนี้มันต้องมี90ด้วยนะ นี่ก็วงผิดตัวไป1อ่ะโอเคเดี๋ยวไปหาวันนี้กันนะฮะ อันนี้ก็ไม่เข้านะครับมันหลุดมา2วันแล้ว หลุดมากี่วันแล้ว อ๋อวานเข้าอยู่นะครับ จะไขว้ไปไขว้มานะครับเนี่ย หลุด2นะครับ ดูวันนี้กันต่อนะฮะ อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิบ้านใครเป็นไงบ้างก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะ นะ88 64 72 14 48 32นะครับ4 4 2 2ตัวก็86นะครับ86ติด8อีกแล้วนะ6 1 4 2 6 1 3 4 2 6 1 3 4 2ครับมาครบหมดเลย7 4 7 6 1 1 3 2 4นะ2 4 8 6และ2 4นะครับ86เป็น87 88นะครับ96 06นะครับ85 84นะครับ76 66นะครับ25 26นะครับ34 44นะครับ23 22นะครับ14 04นะฮะ3ตัว4 4 2แล้วก็1 1 3เบิ้ลหน้าทั้ง2เลย ดูตัวชนกันบ้างนะมี หรือไม่นะตัวชนนะฮะ44 34 26 25 24 23 22 14 04ไม่ชนนะฮะ เบิ้ลมี22 44 66 88นะครับ22 44 66 88แล้วก็11นะฮะ ไปดูหมายล่างกันนะครับ45802นะครับ ปากสั่นมือสั่นหมดแล้วเสียเย็น48 40 42นะครับ58 50 52นะครับ80 82แล้วก็02นะครับ ทางด่วนนะครับ14 15 18 10แล้วก็12นะครับ เอาตัวชนนะฮะ06 96 88 87 86 85 84เข้าแล้วครับ2ตัวนะ85 84 76 66 44 34 26 25ฝนตกแล้วครับ24ตรงกลางนี้นะ2 3 2 2 1 4 0 4นะครับ14 3 4 5 6ตัวนะฮะ48 40 42 58 52 14นะฮะ เอาหาพระเอกต่อนะ นี่เป็น3 5อันนี้เป็น0แล้วก็1นะครับ โอ้ฝนลงแล้ว <coughs> เลข3มี1เลข5 5 0 0 0ขอ0อีกสักวัน1 1 0อีกสักวันนะฮะวันนี้เด่นที่0นะครับ ส่วนในเลข4 4มาเลข5มาแล้วเลข8ไม่มีนะครับเลข0มาแล้วเลข2ไม่มี9 0 3 4แล้วก็6อันนี้ที่ไม่ชนนะ8 2 9 6นะครับไม่ชนนะฮะ ไม่ชนนี่มาบ่อยเหมือนกันนะฮะ35 30 31 34 50 51 54นะครับ 01 04 แล้วก็14นะครับ ตัวชนนะฮะตัวชน35 35 30 31 34 50 51 15นะครับ54 45นะตรงนี้นะ01ฝั่งนี้ไม่ชนเลย04และ14นะครับ เพราะฉะนั้นก็เด่นที่04 14นะ เด่น0นะครับน่าสนใจอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ40 14 48 42 58 52นะ ประมาณนี้ดูเลขวิ่งนะ เลขวิ่งนะฮะ เลข5 1 2 3 4เลข1 1 2เลข3 1 2 3เลข2 1 2เลข7 1 2 3เลข5ไปแล้วนะเลข9 1 2 1 2โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่วิ่ง5อันนี้เด่น0นะครับจับรวมกันก็เป็น50นะครับ นะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากคำเตือนไปด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ